สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel นะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอมา นานพอสมควรนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนี้มีเวลาว่างนะครับ มาทำวิดีโอที่เป็นวิดีโอ จะใช้คำว่าวิดีโอสำคัญก็ก็อาจจะพูดได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลักการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยสำหรับท่านไหนที่เรียน โหราศาสตร์ดวงราศีจักรเนี่ยจะต้องผ่านการเรียนการสอนในการทำนายดวงในหลักการพื้นฐานนะครับ ตามส่วนในวิดีโอนี้แน่ๆนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องหลักการพื้นฐานในการพยากรณ์ดวงชะตา ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยก็คือดวงราศีจักรนะครับ บางท่านเรียกดวงอีแปะดวงลัคนาเดียวอันเดียวอันเดียวกันนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ จริงๆมันมันเป็นอ่าหลักการเดียวกันเป็นวิชาเดียวกันนั่นแหละนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าเนื้อหาที่ครูโอจะมาแชร์มาสอนวันนี้มีเรื่องอะไรนะครับ มีหลักง่ายๆในการที่จะมาทำความเข้าใจก็คือเรื่องการพยากรณ์หนึ่งจังหวะนะครับ การพยากรณ์ดาวหนึ่งจังหวะคืออะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองคือการพยากรณ์สองจังหวะแอบมีหนึ่งจังหวะและต้องมีสองจังหวะนะแล้วก็ในส่วนของหลักการพยากรณ์เราจะต้องนำทักษาเข้ามาผสมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากจะมีพื้นฐานเรื่องอ่าดาวนะครับ เรื่องดาวเกษตร เรื่องเรือนภพแล้วยังต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องทักษาด้วยอ่าหลายท่านถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองกลับไปดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ ครูเคยทำไว้แล้วเรื่องการใช้ทักษานะครับ เรื่องการนับทักษานะครับ ก็ลองไปค้นหาในวิดีโอเก่าๆดูครับมาถึงวิดีโอนี้นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์ดวงชะตาในหนึ่งจังหวะ ดวงซ้ายวันศุกร์ลัคนาราศีสิงห์ ดวงขวาวันพฤหัสลัคนาราศีเมษนะครับ การพยากรณ์หนึ่งจังหวะมีในแต่ละดวงมีดาวสองดวงนะครับ จริงๆมันไม่ได้ต่อกันนะครูแค่จะเอาสอง สองดาวสองดวงมายกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ลัคนาสิงห์เกิดวันศุกร์ ดาวอาทิตย์ต้องเป็นดาวอายุแปลว่าสุขภาพนะครับตานุคือตัวเองนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลักษณ์นะครับ เป็นดาวเกษตรราศีสิงห์ซึ่งเป็นดาวเกษตรเรือนราศีที่ลัคนาอยู่ เพราะฉะนั้นดาวนี้จึงเป็นดาวอะไรครับ ดาวตานุลักษณ์นะไปลอยอยู่ในราศีไหนครับ ราศีเมษ ภพที่เก้าคือภพสุภะ สุภะคือความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การเดินทางไกลนะครับ สุภะคือการเรียนการศึกษานะครับ สุภะแปลว่าศาสนา อุ้ยหลายอย่างเหลือเกินนะครับตนุเป็นมหาอุดด้วยในภพสุภะแสดงว่าเจ้าตาจะเป็นคนที่มีเกียรติมีความยิ่งใหญ่ยังต่างแดน นะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุทำให้เขาเป็นคนสุขภาพดีด้วย นะเวลาเราอ่านเราอ่านแค่นี้ถ้าอ่านจังหวะเดียวนะตนุสุภะเจ้าตาจะมีความสำเร็จนะครับ มีความยิ่งใหญ่จากความเป็นมหาอุด สุขภาพดีด้วยเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุ แล้วเรือนดาวสุภะคือเรือนดาวอังคาร วันศุกร์อังคารเป็นอะไรครับเป็นสีวันเกิดแหมดีเหลือเกินนะครับอายุอยู่ในเรือนสีก็แสดงว่าเจ้าตาเป็นคนสุขภาพดีมีความเจริญรุ่งเรืองแบบสุดโต่งเลยแหละถ้าอ่านแค่จังหวะเดียวนะครับส่วนดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เป็นดาวบริวารทางทักษะนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพที่สามคือภพสหัชชะ ภพที่สิบคือภพกรรมะสหัชชะคือเพื่อน กรรมะคืองานนะครับเพราะฉะนั้นดาวนี้ก็ไปลอยในราศีธนูนะครับได้ตำแหน่งพิเศษเหมือนกันเป็นมหาจักรนะครับมหาจักรคือความสำเร็จแต่เหนื่อยหน่อยนะครับบุกบั่นฟันฝ่า สหัชชะปุตตะเจ้าตาจะมีเพื่อนรุ่นน้องนะเจ้าตาจะมีเพื่อนใหม่ๆเสมอๆกรรมะปุตตะเจ้าตาจะมีงานให้ทำใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่านวัตกรรมใหม่ๆดาวการงานคือดาวศุกร์ดาวสหัชชะคือดาวศุกร์เป็นดาวบริวารทางทักษะบริวารคือคนรอบข้างคนใกล้ชิด นะครับสภาพแวดล้อมของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ทำเพื่อนสังคมรวมถึงบริวารลูกน้องโอ้ยต่างก็ปุตตะต่างก็มีความรื่นรมมีความสนุกสนานนะครับเจ้าตาจะมีความสุขในการทำงานนะดูดีแล้วกันนะครับดวงซ้ายส่วนดวงฝั่งขวาเนี่ยออกแนว hardcore นิดนึงนะครับเพราะเกิดลัคนาเมษวันพฤหัสเอาดาวเสาร์มาทายก่อนดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะซึ่งแปลว่างานเป็นกาลกินีของคนที่เกิดวันพฤหัสงานเป็นกาลกินีคืองานที่เหนื่อยเปลี่ยนงานบ่อยเจ้าชะตาจะไม่ค่อย happy ในการทำงานเลยนะครับดาวดวงนี้มาลอยอยู่ในเรือนพันธุอ๋องานที่มีปัญหาปัญหาที่เกิดนั้นอาจจะมาจากเรื่องญาติพี่น้องเพราะดาวเสาร์มาลอยในเรือนพันธุซึ่งแปลว่าญาติพี่น้องเจ็ดในเรือนสองเป็นคู่อะไรครับเป็นคู่พัดภาคเจ้าตาอาจจะห่างญาติห่างครอบครัวเพราะต้องทำงานก็เลยคิดถึงบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดาวจันทร์เจ้าเรือนพันธุเป็นมูลละมูลละก็คือเรื่องมรดกที่ดินนะครับงานอาจจะมีปัญหาจนทำให้ญาติพี่น้องต้องเอาเงินนะครับในการขายที่มาช่วยเหลือเจ้าตาในการทำงานก็เป็นไปได้เพราะมันอยู่ในความหมายของอิทธิพลของดาว ส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับเป็นดาวบริวารทางทักษามาลอยในภพอรินี่ไม่ดีแน่ๆนะครับสุภะอริเนี่ยเจ้านายให้โทษนะครับสุภะคือความสุขความสนุกอ่าความอ่าสำราญการเดินทางนะครับอยู่ในภพอริการเดินทางไกลจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆเจ้าตาจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนอ่าพฤหัสเป็นบริวารอาจจะเป็นเพราะคนใกล้ชิดคนรอบตัวเป็นเหตุ ดาวพุธนะครับมนตรีแต่ติดอรินิดนึงมันตีความว่าแหมขาดคนมนตรีนะครับเนี่ยขาดคนช่วยเหลือนะจริงๆมนตรีแปลว่าที่พึ่งแต่การที่พึ่งมาติดความหมายของอริมันหมายถึงการพึ่งพาอาศัยกันได้ไม่เต็มที่หรือขาดที่พึ่งก็ได้ นะครับนี่คือการอ่านดาวสองจังหวะเห็นไหมเวลาที่เราอ่านส่วนใหญ่เราจะอ่านแค่จังหวะเดียวแบบนี้แต่หลักการจริงๆหลักการที่สมบูรณ์แบบจริงในการทายดวงโหราศาสตร์ราศีจักรคือการอ่านดาวสองจังหวะในสไลด์ต่อไปนะครับ ดวงตัวอย่างที่ผ่านมาครูเลือกเอาดวงลัคนาเมษเมื่อกี้ฝั่งซ้ายนะครับ สองดวงเนี่ยเป็นดวงของลัคนาเดียวกันดาวอาทิตย์ดาวจังหวะที่หนึ่งอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นต้องเด่นทั้งคู่แต่คำถามต่อมาคือมันเด่นจริงๆหรือไม่หรือจะเด่นไปตลอดไหมหรือเด่นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวการอ่านดาวสองจังหวะนี่แหละครับคือส่วนที่จะมาตอบคำถาม ดาวอาทิตย์ทั้งสอง ทั้งสองท่านนะครับอยู่สุภะเป็นมหาอุดทั้งคู่อยู่เรือนดาวสีวันเกิดด้วยดวงซ้ายดาวเจ้าเรือนสุภะมาลอยเป็นมหาจักรในเรือนกระดุมพระอ๋อเจ้าตาจะมีความสำเร็จในเรื่องเงินนะครับและอยู่ในเรือนดาวพุธมุลละทางทักษะนอกจากจะได้เงินแล้วยังได้มรดกที่ดินมีเงินซื้อที่มีเงินซื้อหลักทรัพย์เก็บดีแล้วกันโอ้โหวาสนาดีของจริงเลยนะเนี่ยนะครับเพราะเป็นมหาอุดในเรือนมหาจักรนะครับเด่นทั้งคู่ส่วนดวงฝั่งขวาแม่ก็เด่นทั้งคู่นะเป็นอุดในเรือนอุดนะครับดาวอังคารก็มาเป็นอุดในในราศีมังกรเหมือนกันแม่แต่มันมีข้อแม้นิดนึงมันมาเป็นอุดในภพอริเนี่ยสิครับมันกลายเป็นว่า งานเจ้าตาจะมีความสำเร็จยังต่างถิ่นต่างแดนแต่ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้เจ้าตาเกิดอริเกิดปัญหา นะครับคำถามต่อมาลูกค้าลูกดวงก็จะถามว่ามันปัญหาเรื่องอะไรเราก็ลองเอาทักษะเข้ามาขัดเกลาดูนะครับอังคารมาลอยในบ้านดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นอุตสาหะอ่าทางทักษะอุตสาหะแปลว่างานแสดงว่าเจ้าตาจะยิ่งใหญ่แต่จะมีปัญหาในการทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับมานี่คือสิ่งที่เป็นไปเห็นไหมครับดาวสองจังหวะคือดาวจังหวะที่สองมาบอกผลของจังหวะแรกว่ามันจะดีเด่นหรือต่ำต้อยหรือจะมีปัญหานะครับยังไงครูโอเคยเจอบางคนดาวประจำตัวเด่นนะครับในจังหวะที่หนึ่งแต่ในจังหวะที่สองไปออกผลไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เด่นแค่ช่วงระยะชั่วครั้งชั่วคราวเคยได้ยินไหมคนที่รวยก่อนและจนทีหลังคนที่จนก่อนแล้วรวยทีหลังมันน่าจะมีดวงในลักษณะประมาณไหนนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งส่งท้ายนะครับอ่าลัคนาเมษ ครับครูเลือกเอาดาวพฤหัสมาเล่นนะครับดวงซ้ายดาวพฤหัสสุภาอยู่อริเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ไปอ่าเจ้าตาจะมีปัญหากับหัวหน้างานดาวจังหวะที่สองคือดาวพุธไปลอยในภพสหัชชะอ๋อเจ้าตาจะมีปัญหากับหัวหน้างานนะครับอาจจะมีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรืออีกในหนึ่งเจ้าตาจะมีปัญหากับสุภะสุภะแต่ดาวสุอริมันไปอยู่ในภพสหัชชะเป็นมนตรีได้ตำแหน่งเกษตรแสดงว่ามุมนี้แสดงว่าเจ้าตาอาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานแล้วได้เพื่อนช่วยเหลือเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้นะเพราะดาวมนตรีเป็นเกษตรในภพสหัชชะอ่าอันนี้ส่วนดวงฝั่งขวามือนะครับดาวสุภะดาวผู้ใหญ่ดาวการศึกษาเป็นอริดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพุธมาลอยในภพปัตตนิแหม เจ้าตาเองอาจจะมีสุภะอริเพราะปัตตนินะเพราะติดแฟนติดคู่หรือเปล่ามีแฟนเลยทำให้การเรียนการศึกษามีปัญหา นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆในการอ่านดาวนะครับอ่านสองจังหวะจังหวะหนึ่งคือเหตุจังหวะสองคือผล บางทีจังหวะที่หนึ่งเหตุมันส่งผลเสียนะครับโดยไปลอยในภพอริมรณวินาศแต่จังหวะที่สองอาจจะส่งผลดีก็ได้มันอาจจะเป็นต้นร้ายปลายดี นะครับหรือในดวงของท่านมีดาวที่เด่นในภพสุภลาภะนะครับแต่ดาวจังหวะสองถ้าไปตกอริมรณวินาศก็หัวทิ่มได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่านดาวต้องอ่านสองจังหวะนะครับอ่ามาครับขอบคุณทุกคนที่มาดูวิดีโอนะครับมารับชมขอบคุณที่ติดตามอ่าก็วันนี้มีเวลาว่างมาทำวิดีโออย่างที่บอกเดี๋ยวจะพยายามทำให้เยอะๆนะครับหลายคน feedback มาว่าแหมช่องครูโอนะครับมีเนื้อหาในวิดีโอที่สอนให้พยากรณ์ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามท่านไหนสนใจจะรับคำพยากรณ์ส่วนตัวหรือเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ก็ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับในส่วนของที่อยู่ในการติดต่อหรือช่องทางในการติดต่อวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสวัสดีครับ